ตรวจสอบสิทธิ์เยียวยาเกษตรกรเปิดอุทธรณ์ถึง 5 มิถุนาไม่เว้นวันหยุดราชการ สำหรับวันนี้นะครับทางช่องเรานะครับขอเสนอข่าวนะครับ การเยียวยาเกษตรกรนะครับ ซึ่งรายละเอียดของข่าวนะครับ บอกว่า อลงกรณ์รายงานการโอนเงินนะครับเยียวยาเกษตรกรล่าสุดนะครับ 14,000 นะครับ812 ล้านบาทนะครับเผยช่องทางตรวจสอบสิทธิ์เยียวยาเกษตรกร เปิดอุทธรณ์นะครับถึง 5 มิถุนาไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับ สำหรับกระทรวงการเกษตรและสหกรณ์แถลงความคืบหน้าการโอนเงินนะครับ การจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกรและเปิดอุทธรณ์เงินเยียวยาเกษตรกรนะครับ โดยระบุว่าในส่วนของการจ่ายเงินนะครับ เยียวยาเกษตรกรจำนวน 10 ล้านรายนะครับ รายละ 5,000 บาทนะครับ 3 เดือนนะครับ วงเงินไม่เกิน 1.5 แสนล้านบาทนะครับ ซึ่งนะครับสิ้นสุดการขึ้นทะเบียนนะครับไปแล้วในวันที่ 15 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ โดยกลุ่มที่1นะครับเกษตรกรนะครับที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรแล้วนะครับ กับกรมส่งเสริมเกษตรกรนะครับ หรือว่ากรมประมง กรมปศุสัตว์ กรมหม่อนไทยนะครับ และอื่นๆอีกมากมายที่ได้ลงทะเบียนนะครับ ซึ่งผ่านการตรวจสอบนะครับ ความซ้ำซ้อนนะครับเหลือประมาณ 6.3 ล้านรายนะครับด้วยนะครับ กรมเกษตรกรนะครับได้ส่งข้อมูลนะครับที่ผ่านการคัดกรองแล้วนะครับ ไปที่ธกส.เพื่อโอนเงินให้เกษตรกรนะครับ ในวันที่ 15 ถึง 25 นะครับพฤษภานี้นะครับ ซึ่งขณะนี้โอนไปแล้วนะครับ 14,812 ล้านบาทนะครับ และกลุ่มที่2นะครับ เกษตรกรนะครับที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรก่อนปี 2562 นะครับ แต่อยู่ทำการนะครับ แต่ยังทำการเกษตรกรอยู่นะครับ และเกษตรกรรายใหม่นะครับ ที่มีการปรับปรุงทะเบียนนะครับ เกษตรกรภายในวันที่ 15 พฤษภาคมนะครับ 63 จำนวน 1.57 ล้านรายนะครับ คาดว่าจะทำการนะครับจ่ายเงินให้นะครับในวันที่ 30-31 พฤษภาคมนี้นะครับ และก็กลุ่มที่ 3 คือเกษตรกรที่ไม่สามารถทำการเพาะปลูกได้ แต่มีการขึ้นทะเบียนเกษตรกรนะครับ ภายในวันที่ 15 พฤษภาคมที่ผ่านมา ซึ่งจะได้นะครับให้มีการเพาะปลูกจริงก่อนนะครับ ภายในวันที่ 30 มิถุนายนนะครับ หลังการปลูก 15 วันให้มายื่นนะครับ ให้มายืนยันนะครับ การปลูกนะครับกับเจ้าหน้าที่นะครับ เพื่อบันทึกและตรวจสอบนะครับ ตามหลักเกณฑ์นะครับ คาดว่าจะทำการจ่ายได้ประมาณวันที่ 27 ถึง 31 กรกฎาคมนี้นะครับ ก็ยังไงนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ไปตรวจสอบสิทธิ์ของท่านนะครับ เยียวยาเกษตรกรนะครับ เพราะว่าเปิดอุทธรณ์ถึง 5 มิถุนายนนะครับ ไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับ ก็ ติดตามข่าวสารด้วยนะครับสำหรับผู้ที่เป็นเกษตรกรนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับทาง YouTube นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้การพัฒนาคลิปต่อๆไป แล้วก็จะมีข่าวสารแบบนี้นะครับ มาเล่าสู่กันฟังมารายงานให้กับนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ผู้ที่ประสบภัยจากโควิดนะครับ ได้มีเงินเยียวยากันนะครับ และขอให้ทุกคนนะครับ โชคดีนะครับ ได้รับเงินเยียวยากันทุกคนครับ สวัสดีครับ